ครับวันนี้ก็มายามข่าย ยี่สิบ เซนกันนะครับผม ลงข้ามแม่น้ำไว้นะครับ นี่เป็นผืนแรกนะครับ มาดูกันครับว่าจะได้ปลาอะไรบ้างครับ ครึ้มฝนเหมือนเดิมนะครับสภาพอากาศวันนี้ พายุเข้าครับช่วงนี้นี่มาแล้วครับตัวแรกครับ ตะโกกใหญ่เลยนะครับ ไซส์ประมาณสี่โลครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ติด หัวคาเลยนะครับ ลมก็ไม่แรงนะครับวันนี้ลมเบา ดินแรงครับ นี่ครับดูขนาดไซส์นะครับ นี่ครับไซส์ใหญ่เลยครับตะโกกนะครับตัวนี้ ตัวแรกครับผืนแรก ส่วนผืนที่สองนะครับผม ฝนก็ จะตกแล้วครับมืดมาเรื่อยเลยครับฝน ครึ้มมากครับวันนี้ ยี่สิบเซนเอ็นเกลียวนะครับ เจอแล้วครับปากกาใหญ่ครับตัวนี้ ตัวเท่าๆกันเลยครับ ไซส์ประมาณสี่โลได้ครับตัวนี้ มีอ้วนดำเลยนะครับ พันเต็มตัวเลยครับ ถ้าน้ำมาเนี่ยปลากาจะขึ้นดีครับช่วงนี้ ติดแน่นเลยนะครับ แกะยากครับ พันทั้งตัวเลยครับผม จะแกะได้แน่นมากเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห อ้วนเลยนะครับ อ้วนมากครับปลาตัวนี้ ใส่ถุงไว้ก่อนนะครับ มาดูกันต่อครับผม เกือบจะสุดผืนแล้วนะครับ ปลาก็จะติดช่วงใกล้จะสุดผืนพอดีครับก็อยู่ขอบแม่น้ำครับ เป็นข่ายเอ็นเกลียวยี่สิบเซนนะครับ ฝนก็ตกแล้วครับ ฝนลงเม็ดแล้วข้างหน้าครับ เกือบสุดแล้วนะครับผม ก็เริ่มรินแล้วครับ นี่ครับผลงานเรานะครับวันนี้ สองตัวครับขายยี่สิบเซนนะครับ สองตัวก็เกือบสิบโลครับผม